ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางหงส์แดงลิเวอร์พูลครับเป็นทีมหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการตัดสินของ VAR หรือ Video Assistant Referee มากที่สุดทีมหนึ่งในเกาะอังกฤษณเวลาปัจจุบันก็ว่าได้ครับเพราะไม่ว่าจะเป็นจังหวะยิงประตูแล้วถูกดึงกลับเนื่องจากถูกจับล้ำหน้าเพียงแค่นิดเดียวและก็รวมถึงจุดโทษบางลูกที่ดูจะใจร้ายเกินไปสำหรับพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามเมื่อกฎนั้นถูกวางมาแบบนั้นก็ไม่มีใครที่จะสามารถงัดกฎดังกล่าวได้แล้วพอมาบวกกับสถานการณ์ภายในทีมครับที่มีนักเตะเนี่ยบาดเจ็บมากมายทำให้ทางเยเก้นคล็อปต้องพยายาม control ผู้เล่นเพื่อให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนแต่เมื่อหลายประตูที่ทางลิเวอร์พูลทำได้ในฤดูกาลนี้ถูกตัดสินว่ามันเป็นลูกออฟไซด์หรือจะเป็นจังหวะฟาวล์อื่นๆต่างๆนานานะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จากมันซึ่งสำหรับแฟนหงส์แดงครับอาจจะมองว่า VAR คือศัตรูที่ทำให้พวกเขาเสียประโยชน์ในซีซั่นนี้และจะมาดูกันครับว่ามีจังหวะไหนบ้างที่พวกเขานั้นไม่ได้ประตูตาม Soccersuck TV ไปดูในคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Soccersuck TV นะครับวันนี้อยู่กับผมกัตกฤษดานุ้ยจินดาอย่างที่ได้เห็นไปในปกคลิปครับว่าเราจะมาพูดถึงจังหวะที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ประโยชน์จาก VAR ซึ่งไม่ได้หมายความว่าทีมอื่นนั้นจะไม่โดนแบบลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าที่เราหยิบยกสโมสรลิเวอร์พูลมาก็เพราะพวกเขานั้นได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับซึ่งถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงครับต้องบอกว่ามันไม่แปลกเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นมักจะถูกจับล้ำหน้าเพราะเนื่องจากสไตล์การเล่นของพวกเขาที่เน้นเกมรุกมากเป็นพิเศษจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยมักจะโดนแนวรับของคู่แข่งเนี่ย check line อยู่ตลอดหากพูดถึงว่าเมื่อก่อนที่ไม่มี VAR ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากจังหวะแบบนี้ค่อนข้างมากแต่พอเมื่อ VAR เข้ามาสโมสรใหญ่ๆที่เน้นเกมรุกเนี่ยก็มักจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เนี่ยน้อยลงยกตัวอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลครับที่โดนทางด้านของ Video Assistant Referee เนี่ยจับอยู่บ่อยครั้งและถ้านับช่วงเวลาปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเสียประโยชน์จากทางด้านของ VAR ไปถึง 10 ครั้งแล้วครับโดยในวันนี้ครับเราจะมาย้อนดูกันว่า 10 ครั้งดังกล่าวนั้นจะมีจังหวะไหนกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน Soccersuck ทำคลิปกันต่อไปนะครับเอาเลยครับไม่เสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันที่จังหวะแรกกันเลยโดยจังหวะแรกครับเป็นจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยไม่ได้จุดโทษในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าแม้ว่าผลการแข่งขันในเกมนั้นจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลแบบยับเยิน7-2 แต่ในตอนนั้นต้องบอกเลยว่าทางหงส์แดงนั้นยังโดนนำเพียงแค่ 1-0 และพวกเขาไม่ได้จุดโทษจากจังหวะที่ซาลาห์ครับถูกขัดขวางการเล่นในกรอบเขตโทษซึ่งจังหวะนี้ครับมันก็คล้ายๆกับการที่โรเบร์ตสันทำฟาวล์ใส่เวลเบกในเกมนัดที่พบกับไบรตันแต่ในเกมดังกล่าวครับลิเวอร์พูลกลับไม่ได้รับประโยชน์จาก VAR จังหวะต่อมาครับเป็นจังหวะเข้าสกัดของจอร์แดนพิกฟอร์ดในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ใส่เวอร์จิลฟานไดฟ์หากพูดตามความเป็นจริงนะครับในเกมนั้นการตัดสินของเดวิดคูดเนี่ยดูจะน่าสงสัยเป็นอย่างมากเนื่องจากจังหวะที่พิกฟอร์ดเข้าสกัดใส่ฟานไดเนี่ยมันดูจะรุนแรงและมันก็ควรจะเป็นใบแดงแบบไม่ต้องสงสัยโดยในตอนนั้นครับคูดเนี่ยมัวแต่โฟกัสไปที่จังหวะล้ำหน้าเท่านั้น หลังจากจังหวะนั้นนอกจากพิกฟอร์ดจะไม่โดนลงโทษลิเวอร์พูลก็เสียปราการหลังตัวหลักอย่างฟานไดตลอดทั้งฤดูกาลหลังจากที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บ ACL นั่นเองแหละครับช็อตต่อมาครับประตูชัยของจอร์แดนแฮนเดอร์สันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ในเกมนี้ทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเกือบจะซัดประตูชัยให้กับทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ทว่าในเกมนั้นซาดิโอมาเน่คนที่แอสซิสต์ให้กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันเขาเนี่ยกลับล้ำหน้าบริเวณแขนเพียงแค่นิดเดียวเองครับช็อตต่อมาลูกจุดโทษที่เสียให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งในลูกจุดโทษที่ถูกถกเถียงกันในวงกว้างเนื่องจากจังหวะนั้นฟาบินโญที่เข้าสกัดใส่โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่บนเส้นเขตโทษพอดีแต่ถูกตัดสินโดย VAR ว่านั่นเป็นลูกจุดโทษจนทำให้หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าจังหวะนี้มันควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าต่อมาครับประตูที่ไม่ได้ของซาร่าในเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ VAR ตัดสินใจว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ยิงประตูเข้าไปแล้วนั้นล้ำหน้าทั้งที่ผู้ตัดสินในสนามก็ไม่ได้คิดว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่อย่างใดนะครับช็อตต่อมาประตูที่ถูกยกเลิกของโชต้าในเกมที่พบกับเวสต์แฮมในเกมนั้นถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-1 แต่ในจังหวะประตูของเดียโก้โจต้าที่ถูกยกเลิกเนื่องจาก VAR ครับจับได้ว่าโมซาร่าเนี่ยเข้าไปชาร์จและฟาวใส่ลูคัสฟาเบียสกี้นายด่านของทางขุนค้อนซึ่งจริงๆแล้วครับจังหวะนี้ถือได้ว่าการตัดสินนั้นถูกต้องและ VAR ก็ทำหน้าที่ในจังหวะนี้ได้อย่างชัดเจนช็อตต่อมาลูกจุดโทษของแมนซิตี้ที่ได้จากแฮนด์บอลของโจโกเมสในจังหวะนี้ครับเป็นการตัดสินที่ถูกต้องเนื่องจาก VAR นั้นได้ตัดสินให้แมนซิตี้ได้ลูกจุดโทษหลังจากที่เควินเดอบรอยน์คอสบอลไปแล้วก็ไปโดนแขนของโจโกเมสซึ่งต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดวงไม่ดีสำหรับโจโกเมสแต่ก็ยังดีครับที่เดอบรอยน์นั้นยิงจุดโทษไม่เข้าช็อตต่อมาการล้ำหน้าของซาร่าในเกมที่พบกับไบรตันจังหวะนี้ครับประตูของโมซาร่าไม่ได้ถูกคัดค้านจากผู้ตัดสินและมันก็เป็นอีกครั้งที่ทาง VAR ได้เข้ามาแทรกแซงหลังจากที่ได้ดูภาพนิ่งอยู่หลายต่อหลายครั้งแล้วผู้ตัดสินก็เลือกที่จะเปลี่ยนคำตัดสินว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะล้ำหน้าจังหวะต่อมาครับประตูล้ำหน้าของซาดิโอมาเน่ต้องบอกว่าไม่มีข้อถกเถียงใดๆสำหรับการใช้ VAR ในจังหวะนี้ครับต้องบอกว่าการตัดสินในจังหวะนี้ถือว่าทำได้ถูกต้องแล้วช็อตสุดท้ายจุดโทษของไบรตันในจังหวะนี้ครับต้องบอกว่ามันควรจะอยู่ในดุลยพินิจของผู้ตัดสินว่าเขานั้นควรจะตัดสินใจให้จุดโทษหรือไม่ให้จุดโทษในจังหวะนี้ก็ได้แต่เมื่อ VAR เข้ามาแทรกแซงอีกครั้งมันจึงทำให้จังหวะนี้ผู้ตัดสินตัดสินใจให้จุดโทษแต่ถ้ามองตามความเป็นจริงในมุมนี้เวลเบกก็ไม่ได้อยู่ในมุมที่ได้เปรียบที่จะสามารถทำประตูได้บวกกับความที่โชคร้ายที่แอนดี้โรเบร์ตสันตั้งใจจะสกัดลูกฟุตบอลแต่กลับเตะไปโดนเท้าของแดนนี่เวลเบกซึ่งผู้ตัดสินก็ตัดสินใจที่จะให้จุดโทษจนทำให้หงแดงไม่สามารถคว้า3แต้มในเกมที่ไปเยือนไบรตันได้นั่นเองเลยครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับ VAR กันบ้างสามารถคอมเมนต์และร่วมพูดคุยใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้ Soccersuck TV ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ